แม่ทำอะไรของแม่อะใครบอกให้แม่เอาเสื้อตัวนี้ของฉันไปซักคะดูสิทั้งขาดทั้งย้วยแบบเนี้ยแม่จะรับผิดชอบยังไง
เออคือว่าแม่เห็นผ้าเนี้ยมันอยู่ในตะกร้าห้องลูกหลายวันแล้วอะ แม่เห็นว่าลูกอะกลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นแม่ก็เลยอยากจะช่วยอะจ้ะ
อยากจะช่วยเหรอคะอยากจะช่วยยังไงคะแม่ช่วยให้มันแย่กว่าเดิมมาสิ นี่แม่รู้ไหมคะว่าเสื้อตัวนี้มันราคาเท่าไหร่อะ
แต่ว่า ตอนที่แม่หยิบมาน่ะมันก็มีรอยขาดอยู่แล้วนะลูกและอีกอย่างน่ะแม่ก็ซักมือแม่ไม่ได้ซักเครื่องนะลูกนะ
นี่ยังจะมาเถียงอีกเหรอคะแม่หลักฐานก็ทนโทษอยู่ขนาดเนี้ย เสียของแบบเนี้ยแม่มีปัญญาชดใช้ไหมคะ
หยก นี่แกตะคอกว่าอะไรแม่ฉันอะ
นี่พี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะทำไมไม่เห็นได้ยินเสียงรถเลย
ฉันก็มาทันพอที่เห็นว่าแกทำลายแม่ฉันไงหยก แม่โอเคไหมจ๊ะเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่ผิดเองนั่นแหละ
นี่แกทำเกินไปหรือเปล่าหยก
เกินไปยังไง แม่พี่อะยุ่งไม่เข้าเรื่องเสลอเอาเสื้อของหนูไปซักเองด้วยซ้ำนี่หนูทำแค่เนี้ยมันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
มันจะมากเกินไปแล้วนะหยก
มากเกินไปอะไรอะไรที่ผิดเนี่ยฉันก็ต้องด่าต้องว่าสินี่ขนาดฉันว่าไปตั้งหลายครั้งอะก็ยังไม่รู้จักจำ ฮัลโหล ว่า ทำไมอะ
หยก มาช่วยแม่จัดของหน่อยสิลูกเนี่ยเอากับข้าวไปวางที่โต๊ะหน่อย
โอ๊ยแม่ มันแค่ไม่กี่จานเองแม่ก็ยกไปเองดิหนูยุ่งอยู่อ่ะ เออ อือหือ ใช่ใช่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่เดินยังไงของแม่เนี่ยมีตาไว้ขั้นหูหรือไง
เออคือแม่ขอโทษนะจ๊ะแม่ไม่ได้ตั้งใจอะจ้ะ
โอ๊ยดูสิแขนฉันแดงหมดแล้วเนี่ย เจ็บไปหมดเลยอ่ะ
แม่ขอโทษ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมมันเลอะเทอะแบบนี้อ่ะ
พี่รักค่ะคือเมื่อกี้ฉันแค่เตือนแม่คุณดีๆแต่แม่คุณก็มาสาดน้ำแกงใส่ฉันเลยอะค่ะเจ็บไปหมดเลยอะ
แม่ ค่อยๆพูดค่อยๆจาก็ได้นี่ ผมไม่คิดเลยนะว่าแม่จะใจร้ายกับเมียผมได้ขนาดนี้
เทนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะลูก
พอเถอะแม่ ผมดูออกว่าอะไรเป็นอะไรอะ ไปกันเถอะ
นี่พี่รู้ไหมว่าเสื้อตัวเนี้ยมันราคาเท่าไหร่ น้องชายของพี่อะเป็นคนซื้อให้ฉัน มันราคาแพงมากกว่าเสื้อที่พี่ใส่ตั้งหลายเท่า พี่มีปัญญาชดใช้ไหมล่ะ
ไอ้เสื้อที่แกบอกว่ามันแพงนักหนาเนี่ยฉันก็อยากรู้นะว่ามันราคาเท่าไหร่เชียวเหรอไหนบอกมาดิ
ทำไมอะพี่จะชดใช้ให้ฉันเหรอ เสื้อตัวเนี้ย10,000
10,000เหรอ เอาไป ค่าเสื้อห่วยๆของแก และแกก็เลิกด่าเลิกใช้แม่ฉันได้แล้ว และแกก็จำใส่หัวกะโหลกของแกไว้ด้วยนะว่าแม่ของฉันเนี่ยไม่ใช่ขี้ข้าหรือว่าคนรับใช้ของแก
ต้องอย่างนี้สิ พี่สาวสามีฉัน แบบเนี้ยค่อยน่านับญาติด้วยหน่อย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันจะถือว่าเรื่องวันนี้ไม่เคยเกิดขึ้นก็แล้วกัน
เงินฉันก็ให้แกไปแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเสื้อก็ต้องตกเป็นของฉันสิ ถูกไหม
ก็เอาไปสิ
เสื้อแกเนี่ยมันนุ่มดีนะ พอฉันเช็ดเท้าแล้วรู้สึกว่ามันไม่ระคายเคืองอะไรเลยอะ คงสมแล้วแหละเนาะกับราคา 10,000 บาท แต่แกยังไปไหนไม่ได้นะเพราะว่าแกต้องให้เงินฉัน 100,000 บาท
ค่าอะไร ทำไมฉันต้องจ่ายด้วย
ก็ค่าที่เมื่อกี้นี้เนี่ยแกเพิ่งด่าแม่ฉันไง แล้วถ้าเกิดว่าแม่ฉันเกิดเป็นลมขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ เงิน100,000อ่ะฉันว่ามันยังน้อยไปด้วยซ้ำนะ กับสิ่งที่แกทำกับแม่ฉันมาโดยตลอด
ฉันไม่จ่าย จะทำไม
ไม่จ่ายเหรอ
โอ๊ย นี่ แกกล้าตบหน้าฉันเหรอ
กล้าดิ ทำไมจะไม่กล้าเหรอ ก็ถือว่าหายกันแล้วกันเนาะกับสิ่งที่แกได้ด่าแม่ฉันไปอ่ะ ส่วนเนี่ย ฉันตบเอาเพื่อสะใจ แกเจ็บเหรอ ผู้หญิงหน้าด้านแบบแกเนี่ยคงไม่มีความรู้สึกอะไรหรอกมั้ง น้องชายของฉันน่ะ เขาไม่หน้าตาต่ำเลยเนาะ ที่เอาผู้หญิงแบบนี้มาเป็นเมีย แม่ ฉันว่าเราไปกันเถอะจ้ะ ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้นาน รู้สึกว่ามันขยะแขยง
เดี๋ยว นี่ แกตบหน้าฉันอะคิดว่าฉันจะยอมปล่อยแกไปง่ายๆหรอ คอยดูนะ พวกแกสองคน ฉันจะเอาไปฟ้องเทน ให้มันจัดการ
เอาสิ เอาเลยแกอยากฟ้องอะไรแกก็ไปฟ้องเลยนะ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าน้องชายของฉันเนี่ยเขาจะเลือกใคร เลือกแม่ หรือว่าเลือกเมีย
ผมอยู่นี่แล้ว
ที่รักค่ะคือ แม่กับพี่สาวของคุณนะคะ ทั้งรุมแกล้งแล้วก็ รุมตบฉันสารพัดฉันเจ็บไปหมดแล้วอะค่ะคุณต้องจัดการให้ฉันนะคะ
คุณเลิกเล่นละครเลยยกคุณก็สมควรโดนแล้วไม่ใช่หรอ
นี่คุณพูดอะไรอะ
ผมรู้ความจริงหมดแล้ว ผมนี่มันโง่จริงๆเลยที่ไม่เชื่อแม่ตั้งแต่แรก ปล่อยให้แม่ของผมโดนผู้หญิงแบบคุณทำร้ายอ่ะ
เทน คุณกำลังเข้าใจผิดนะคะฉันอธิบายคุณได้นะเทน
พอเหอะหยก ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมเป็นคนพาผู้หญิงใจร้ายใจดำอำมหิตแบบคุณเข้ามาในบ้าน เพื่อมาทำร้ายแม่ของผม
นี่คุณกล้าว่าฉันเหรอ เออ ฉันมันชั่วฉันมันเลวมากเลยใช่ไหม แต่แม่คุณอะก็สมควรโดนแล้ว มาทำเสื้อฉันพังก่อนเอง
ตั้งแต่นี้ต่อไป เราสองคนเลิกกัน เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก เชิญคุณไปหาที่อยู่ใหม่ได้เลย
คิดว่ากูจะง้อมึงเหรอกูก็เบื่อมึงเหมือนกันนั่นแหละเชิญมึงกลับไปโอบแม่มึงเถอะ
เดี๋ยว เงินนั่นคุณไม่มีสิทธิ์เอาไป เพราะเสื้อตัวนี้ผมเป็นคนซื้อ ถ้าคุณจะไปคุณก็ไปแต่ตัวอย่างที่คุณเคยมา
เออเงินน่ะกูไม่เอาก็ได้ เอาไปให้หมดเลย
พี่มนุ่นครับ อันนี้เงินของพี่ครับ ผมขอโทษนะครับแม่ ที่ผ่านมา ผมไม่น่าหลงเชื่อผู้หญิงแบบนั้นเลย จนทำให้แม่ต้องมาเจออะไรเรื่องร้ายๆแบบนี้ ผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก ยังไงลูกอ่ะก็หลุดพ้นจากผู้หญิงคนนั้นแล้ว ต่อไปอ่ะถ้าจะคบใครอ่ะก็ดูให้มันดีๆ เดี๋ยวจะโดนผู้หญิงแบบนั้นมันหลอกอีกนะลูกนะ
ผมเข้าใจแล้วครับแม่ ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องมันผ่านไปแล้วก็ให้มันแล้วไปนะ
ผมรักแม่นะครับ
ฉันดีใจนะที่แกคิดได้อ่ะ